สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างติดตามเรื่องฮัวจือบุปผากลางภัยกันอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะสำหรับเรื่องนี้ปมเรื่องของของทางฝ่ายพระเอกของพวกเรากู้เหยียนซีก็คือการเสียชีวิตของเอ่อพระมารดาของเขานะคะพระชายาหลิงอ๋องนั่นเองค่ะ <laughs> นอกจากนี้แล้วใน episode นี้นะคะหวานก็มีเรื่องราวของการถกเถียงกันของชาวเน็ตจีนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการดัดแปลงบทละครมาจากนวนิยายต้นฉบับของเรื่องนี้กันด้วยนะคะก็มีมีการพูดถึงค่อนข้างจะกว้างขวางทีเดียวค่ะเรามาดูถึงประเด็นแรกกันก่อนนะคะว่าโอเคการตายนะคะของท่านพระชายาหลิงอ๋องหรือว่าท่านแม่ของพระเอกของพวกเรากู้เหยียนซีเนี่ยมันจะต้องมีเบื้องหลังอย่างแน่นอนนะคะและตอนนี้ก็ค่อยๆถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆแล้วก็บุคคลที่อยู่เบื้องหลังก็ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตามความคิดของพระเอกเลยนะคะพระเอกเนี่ยในตอนแรกเลยในตอนที่ยังไม่มีปมไหนคลายเลยเนี่ยพระเอกของพวกเรานั้นเข้าใจว่าท่านพ่อของเขานะคะก็คือหลิงอ๋องเนี่ยเป็นผู้ที่ออกคำสั่งฆ่าแม่ของเขานั่นเองค่ะณจุดนี้นะคะเป็นความคิดของกู้เหยียนซีมาโดยตลอดนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆฟังที่หวานสปอยมาเรื่อยๆจะรู้ว่าไม่ใช่หรอก <laughs> ไอ้ตัวใหญ่สุดก็คือไอ้คนที่ทำตัวว่ารักหลานคนนี้เหลือเกินนะคะนั่นก็คือทางด้านจักรพรรดินั่นเองค่ะเรามาดูนะคะว่าตอนนี้มีข้อมูลอะไรออกมาแล้วบ้างในเวอร์ชันละครเนาะ หวานขอเริ่มจากนะคะเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุที่โรงไอ้ปั้นดินเผาของนางเอกของพวกเรานะคะที่มันเกิดเพลิงไหม้เพราะว่าที่นี่นะคะในตอนที่เกิดเพลิงไหม้แล้วเนี่ยทำให้พระเอกของพวกเรานั้นน่ะนึกค่ะนึกถึงคำสารภาพของของเอ่อผู้ชายชลาชลาคนหนึ่งที่ตายไปแล้วที่ชื่อว่าตงต้าคือมันแวบขึ้นมาในหัวของเขาทันทีเลยนะคะคือในตอนที่ไอ้โรงปั้นดินเผาของนางเอกของพวกเรานี้ถูกไฟไหม้นะคะก็จะมีศพของคนงานนั้นนะคะถูกปกคลุมไปด้วยผงสีขาวราวกับมีมีเหมือนกับชั้นน้ำแข็งปกคลุมอยู่นะคะซึ่งการเล่าถึงการปรากฏตัวของคนงานของฮวาจือของนางเอกของพวกเราเนี่ยค่ะก็ทำให้กู้เหยียนซีนั้นนึกถึงคำสารภาพของตงต้าในเวลานั้นขึ้นมาทันทีเลยนะคะตงต้านั้นได้เล่าให้พระเอกของพวกเราฟังว่าไฟในในตำหนักอะค่ะของพระชายาหลิงอ๋องเนี่ยได้ลุกไหม้ขึ้นมาเป็นเวลานานเลยแต่ว่านะคะมันมียังไงดีพระเจ้าเออพระเจ้าเหมือนกับเง็กเซียนหรืออะไรก็ตามอะที่ตงต้าอ้างถึงนะคะประมาณว่าโอเคทนไม่ได้ก็เลยให้ฝนตกลงมาเพื่อดับไฟ ทีนี้หลังจากที่ฝนตกหนักไฟมันดับแล้วเนี่ยไอ้ถ่านถ่านสีดำนะคะที่เป็นตอตะโกของไม้ที่โดนเผาไปเนี่ยมันถูกปกคลุมไปด้วยเหมือนกับน้ำค้างแข็งสีขาวเต็มไปหมดเลยนะคะพอกู้เหยียนซีได้เห็นปรากฏการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งจากไอ้ที่เกิดการเพลิงไหม้ที่ไอ้โรงงานเครื่องปั้นดินเผาของนางเอกของพวกเราเนี่ยนะคะก็ทำให้กู้เหยียนซีนั้นก็คิดได้ว่าการตายของแม่ของเขานั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับโคมไฟก็ได้โคมไฟในแบบเทศกาลโคมไฟอะไรแบบนี้ซึ่งเขาสงสัยว่าน่าจะมีคนใส่ใส่ดินประสิวลงไปในโคมไฟแล้วพอดินประสิวมันระเบิดปุ๊บนะคะมันก็ทำให้เกิดเปลวไฟไปทุกที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงเลยนะคะดังนั้นแล้วทำให้กู้เหยียนซีของพวกเราก็คิดอุ้ยประมวลผลใหญ่เลยจากคำให้สารภาพของตงต้าแล้วก็มุ่งค่ะมุ่งความสนใจไปที่เอออาจจะเป็นพวกแบบต้องเป็นผู้หญิงอ่ะเออต้องเป็นผู้หญิงที่นำเข้าไปอย่างพวกแม่ชีหรือแม่นมหรือว่าคนสนิทอะไรแบบนี้นะคะของทางด้านพระมารดาเท่านั้นแต่ว่าณจุดนั้นนะคะทำให้พระเอกของพวกเราไม่ได้มองไปที่จุดอื่นนะคะว่าเออมันมีเทศกาลโคมไฟอยู่นี่ว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ผู้คนจากตำหนักของพระชายาหลิงอ๋องเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในพระราชวังแต่ยังรวมถึงผู้คนจากไอ้นั่นด้วยนะคะทางด้านของจวงจื่อด้วยก็คือมีมีอีกหลายๆคนเลยที่แบบก็ถือโคมไฟแล้วก็ปล่อยโคมไฟอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ก็ทำให้พระเอกของพวกเรานั้นก็สืบสืบไปเรื่อยๆนะคะก็ไปเจอเอ่อระดับเป็นหญิงชราคนหนึ่งอะที่เขาเรียกว่าคุณย่าเฉินคุณย่าเฉินซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการทำโคมไฟนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือเป็นผู้ที่จะต้องส่งโคมไฟจากจวงซีเข้าไปในพระราชวังในทุกๆปีที่เป็นเทศกาลโคมไฟเลยนะคะก็ไปเริ่มสืบจากตรงนั้นแล้วละค่ะทีนี้เราก็ค่อยๆนะคะเห็นความจริงเบื้องหลังนะคะกู้เหยียนซีนั้นก็ตามนะคะตามไปตามไปแล้วก็พบฆาตกรค่ะว่าโอ้ยคนคนนั้นก็น่าจะเป็นนางเสี่ยวนะคะซึ่งป้าเสี่ยวนั้นก็เหมือนกับอุ้ยมามาถึงจุดนี้นะคะพระเอกของพวกเราก็เก่งมากๆเช่นเดียวกันซึ่งนางเสี่ยวผู้นี้นะคะก็ใช้ลูกชายของคุณยายเฉินอีกทีหนึ่งนะคะคุณยายเฉินที่ทำโคมอะค่ะบังคับนะคะให้ทำโคมไอ้โคมเนี่ยแหละแล้วใส่ไอ้ดินประสิวเข้าไปด้วยจากนั้นก็ให้ส่งเข้าไปในตำหนักของพระชายาหลิงอ๋องซึ่งในท้ายที่สุดแล้วมันก็เกิดระเบิดนะคะตุ้งทำให้เกิดเพลิงไหม้ไปทั่วเลยแล้วก็ทำให้พระชายาของหลิงอ๋องนั้นถูก ถูกไฟคลอกอ่ะก็คือติดอยู่ในตำหนักออกมาไม่ได้นะคะคือท่านแม่ของกู้เหยียนซีเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะคะแล้วก็รักแบบเออรักคนตระกูลเซียวอย่างยายยายเซียวที่ต่อมามาเป็นมาเป็นพระสนมคนใหม่ขึ้นมาน่ะขึ้นมาแทนที่นะคะก็คือเออรักเหมือนน้องสาวเลยเพื่อนๆแต่ก็นี่แหละอืมไว้ใจก็โดนเลยนะคะไว้ไว้ใจก็โดนเลยอ่ะตายเลยนะคะตามที่ไอ้นางเซียวบอกเนี่ยก็คือนางก็ต้องการจะฆ่านะคะพระชายาของหลิงอ๋องเพราะว่าเพราะว่าตระกูลโจนั้นก่อกบฏนี่มันมันมีความเชื่อมโยงไปนะคะแล้วทางด้านของเอ่อหลิงอ๋องนั้นก็มีปัญหาในการแบบนอนหลับนะคะแล้วก็การกินด้วยก็มีความระแวงไปหมดเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของหลิงอ๋องนะคะก็ไม่มีไม่มีความหดเหี้ยมในใจหรอกเพียงแต่หน้าเขาหดเหี้ยมท่านพ่อของกู้เหยียนซีอะค่ะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะคะแล้วก็ไม่ไม่ต้องการที่จะหย่าร้างไปกับท่านท่านพระชายาหลิงอ๋องคือพระชายาหลิงอ๋องต้นตระกูลคือตระกูลโจนะเพื่อนๆแล้วตระกูลของของแม่ของพระเอกนี่ก็คือก่อกบฏขึ้นมาในช่วงแบบหลายปีก่อนเนาะทีนี้ในนี่แหละมันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะคะคือนางเสี่ยวนี่ก็ต้องการจะช่วยกำจัดภัยที่มันซ่อนเร้นออกไปจากท่านหลิงอ๋องก็เลยอ่ะจัดการร่วมมือฆ่าพระชายาหลิงอ๋องซึ่งต้นตระกูลมาจากตระกูลโจนะคะแต่ถึงแม้ว่านะคะสนมเซียวนี้จะรับสารภาพหรืออะไรก็ตามแต่ถ้ามองกันไปลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห เอ้ยแค่แค่คนคนนี้ไม่สามารถจะมาคิดแผนอะไรแบบนี้ได้มันมีบางอย่างผิดปกติอยู่เบื้องหลังอยู่แล้วนะคะซึ่งณจุดนี้พระเอกของพวกเราค่ะกู้เหยียนซีนั้นก็ตระหนักนะคะแล้วก็ไม่ได้โง่นั่นเองก็คิดว่าไม่น่าจะสิ้นสุดแค่ที่ที่สนมเซียวคนนี้นะคะแต่ความสัมพันธ์นะคะของสนมเซียวกับทางหลิงอ๋องเนี่ยก็มีความแปลกๆอยู่แล้วเพราะหลิงอ๋องนั้นจะไม่ไม่ทานอะไรที่แบบที่แบบสนมเซียวเอามาให้ล้วนๆน่ะถ้าอย่างที่พวกเราเห็นกันเนาะถ้าขนมก็ต้องเป็นชิ้นเดียวกันที่พระสนมเซียวนั้นกำลังกัดกินเข้าไปนะคะถึงจะกินเพราะฉะนั้นก็มีความระแวดระวังอยู่แล้วเช่นเดียวกันสำหรับหลิงอ๋องซึ่งเป็นท่านพ่อของกู้เหยียนซีเนาะแล้วถามว่าตระกูลเซียวนี้ดีขนาดไหนก็ไม่ดีตระกูลเซียวนี้จริงๆแล้วก็ก็กำลังรอเวลานะคะที่จะแย่งชิงบัลลังก์กลับคืนมาเพราะว่าในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆตระกูลเสี่ยวเนี่ยมาจากชนเผ่าของชาวลี่นะคะซึ่งเป็นชนเผ่าที่มีนักปราชญ์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะดังนั้นแล้วทางด้านของเผ่าชาวลี่เนี่ยก็วางแผนที่จะรื้อฟื้นอำนาจของจักรพรรดิเซียวค่ะแต่ก่อนนี้นะคะบัลลังก์เป็นของคนแซ่เซียวแต่ตอนนี้บัลลังก์เป็นของคนแซ่กู้นะคะเพราะฉะนั้นในงานต้นฉบับนี้ตระกูลเซียวค่ะจะส่งนะคะจะส่งสายลับไปอยู่ในทุกๆที่โดยโดยที่ก็ใช้ฮ่องเต้ฮ่องเต้ที่ ระแวงคนเนี้ยระแวงคนนี้เป็นหมากเช่นเดียวกันส่วนฮ่องเต้นี่ก็แบบคิดว่าตัวเองมาเหนือนะคะคิดว่าใช้ตระกูลเซียวเป็นหมากเช่นเดียวกันก็คือตัวโกงตัวโกงสองข้างเนี่ยต่างใช้ <laughs> ต่างใช้กันและกันเป็นหมากนั่นเองนะคะแต่เพื่อนๆไม่ต้องมาถามหวานนะว่าทำไมในเวอร์ชันละครมันไม่มีแบบนี้คือเขาก็คงจะตัดไปนะจุดนั้นนะคะก็คือ <laughs> ก็คือมันถูกดัดแปลงไปเพื่อนๆคงจะมีความเคยชินแล้วนะคะกับการที่มันไม่เหมือนกับในนวนิยายต้นฉบับนะคะณจุดนี้ตามทรงแล้วเนี่ยเขาจะต้องดันทุกอย่างไปที่จะเป็นก่อกบฏซ้อนกบฏอีกทีหนึ่งนะคะนั่นก็คือเอ่อในนวนิยายต้นฉบับจะให้ตระกูลเซียวนะคะมามาเป็นผู้ก่อกบฏอีกทีหนึ่งมันจะมีกบฏซ้อนกบฏแต่ว่าในเรื่องนี้หวานว่าจะผลักไอ้บทของกบฏเนี่ยไปให้กับรัชทายาทเพราะว่าพ่อไม่ยอมลงสักที <laughs> ดูท่าแล้วแบบเซียนอ๋องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูว่าจะเป็นจะเป็นลูกชายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีทรงว่าน่าจะเป็นน่าจะผลักนะคะผลักเรื่องราวของการก่อกบฏหนึ่งไปก่อนให้กับทางด้านองค์รัชทายาทมากกว่านะคะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของฆาตกรตัวจริงเบื้องหลังกันบ้างนะคะก็ต้องนี่แหละต้องเอ่ยถึงองค์จักรพรรดิก่อนนะคะจักรพรรดิชิ่งณจุดนี้เขาได้เรียกนะคะ <laughs> ได้เรียกพระเอกของพวกเราเข้ามาในวังนะคะซึ่งณจุดนี้คนที่เขามีความระแวดระวังมากที่สุดเนี่ยเขาไม่ได้กังวลใจเรื่องหลิงอ๋องซึ่งเป็นพี่น้องต่างมารดาอะไรของเขาหรอกค่ะก็คือไม่ได้ณจุดนั้นแต่เขาเนี่ยแบบรู้สึกว่าคนเนี้ยฉลาดกว่าคือกู้เหยียนซีหลานชายคนนี้มีความพร้อมทุกอย่างมีความแข็งแกร่งมีความเก่งด้วยแล้วก็เคยได้รับคำชมจากอดีตฮ่องเต้อีกต่างหากนะคะก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าจะต้องมาเป็นอันตรายกับบัลลังก์ของเขาแน่ๆเลยแล้ววิธีการนะคะที่จะทำให้ไอ้หลานคนเนี้ยไม่ไปอยู่ข้างเดียวกับพ่อนั่นก็คือต้องทำให้ให้พระเอกของพวกเรานั้นสงสัยว่าพ่อจะเป็นคนฆ่าแม่นะคะก็มันจะมาทรงนี้แหละค่ะสำหรับแผนการขององค์จักรพรรดินะคะแล้วถ้าเราเอาส่วนของนิยายมาอธิบายเนี่ยก็คือว่าตระกูลโจนะคะตระกูลท่านแม่ของพระเอกเนี่ยคือก่อกบฏขึ้นมาแล้วถึงแม้ว่ากบฏจะแพ้แล้วก็โดนปราบไปหมดแล้วเนี่ยก็ยังเหลือชีวิตไว้คนหนึ่งนั่นก็คือท่านแม่ของพระเอกนะคะทีนี้ด้วยความที่ไอ้จักรพรรดินี้ต้องการจะกวาดล้างให้หมดจะเห็นคนตระกูลโจเป็นหอกข้างแคร่ไม่ได้แล้วแถมเป็นแม่ของกู้เหยียนซีอีกเดี๋ยวถ้ามาแบบปลุกปั่นให้ลูกคิดกบฏขึ้นมาด้วยจะทำอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจัดการกวาดนะคะท่านพระชายาหลิงอ๋องเนี่ยตายไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ทางด้านกู้เหยียนซีต้องเอามาใช้งานค่ะเพราะฉะนั้นจักรพรรดิก็เลยเนี่ยแหละนะคะทำให้พ่อลูกแตกกันแล้วก็เอากูกู้เหยียนซีนี้เข้าไปในพระราชวังไปอยู่ใกล้ชิดกับตัวเขาเองนะคะก็ไม่ได้รักเอาง่ายๆเอาเข้าไปไม่ใช่ว่าในฐานะหลานรักเพียงแต่แสดงให้คนอื่นเห็นว่าเป็นหลานรักความจริงแล้วโอ้โหโคตรจะไม่ไว้ใจ โคตรจะระแวงกู้เหยียนซีเลยนะคะเพื่อนๆหวานเสริมให้นิดหนึ่งนะคะในตอนที่กู้เหยียนซีนั้นกลับมาจากทางเหนือนะคะหลังจากที่แบบไปอยู่ที่โน่นมาสิบปีแล้วเนี่ยแล้วจักรพรรดิก็เรียกกลับมาเพราะว่าจักรพรรดิรู้สึกว่าตัวเองนั้นแก่ชราแล้วจะต้องจัดการนะคะในสิ่งที่ระแวงสงสัยค่ะพอให้กู้เหยียนซีหลานชายกลับมาแล้วนะคะก็ ก็นี่เลยก็ยึดนะคะขอให้เขานั้นสละอำนาจทางการทหารในภาคเหนือก่อนเลยนะคะแล้วจากนั้นก็เป็นการพูดอ้อมๆบีบบังคับให้กู้เหยียนซีนั้นเออมีแผลเป็นที่ใบหน้าก็คือทำให้ตัวเองเอ่อตัวเองนั้นมีแผลเป็นอะซึ่งมันห้ามตามกฎมนเทียนบานของการสืบทอดราชบัลลังก์นะคะห้ามมีแผลเป็นบนใบหน้าค่ะก็พระเอกของพวกเราก็ทำนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ทำให้แสดงถึงความไม่มีเจตนาจะขึ้นเป็นรัชทายาทแต่อย่างใดแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ยังให้มาทำงานอยู่ในองค์กรที่จักรพรรดิเป็นผู้ที่ตั้งขึ้นนั่นก็คือไอสัตตะดารานะคะซึ่งเป็นชื่อไทยที่โอ้โหค่ะอโลฮะฮาลูฮาลามากนะคะดังนั้นสิ่งเดียวนะคะที่ทางด้านจักรพรรดิต้องการที่จะให้กู้เหยียนซีทำเกี่ยวกับเรื่องราวของการเสียชีวิตของพระชายาหลิงอ๋องเนี่ยก็คือให้หยุดให้หยุดในการที่จะไปหาต้นเหตุหาสาเหตุนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นให้เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุอย่างนั้นแหละแล้วคือเพลิงไหม้แล้วออกมาไม่ทันนะคะก็คือติดอยู่ในตำหนักแล้วก็ตายเดี้ยงไปประมาณนี้ค่ะแต่ว่ากู้เหยียนซีของพวกเรานั้นนะคะก็ทำการสืบสวนสอบสวนอยู่ในทางลับตลอดเวลาเลยนะคะณจุดนี้ก็ไม่สามารถจะปล่อยวางได้เพราะว่าเนาะแหมท่านแม่ก็ตายไปทั้งคนแล้วก็ปมมันก็เยอะแยะไปขนาดนี้นะคะแล้วในนวนิยายต้นฉบับก็คือทำให้ทำให้ใบหน้าของน้องสาวสุดที่รักก็เป็นแผลเป็นด้วยอ่ะก็เลยมันเป็นความแค้นอยู่หลายๆอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของคดีเนาะคดีที่ท่านแม่เสียชีวิตไปนะคะซึ่งจริงๆแล้วฮ่องเต้ก็ต้องการจะแบบปิดเรื่องนี้ไปตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าพระเอกของพวกเรานั้นสืบสวนสอบสวนในทางลับนั่นเองนะคะทีนี้มาถึงคำวิพากษ์วิจารณ์บ้างค่ะของชาวเน็ตจีนนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็จริงๆแล้วนิยายออกมาหลายปีแล้วแล้วก็มีแฟนๆนะคะที่ชอบอ่านเขาก็ไปอ่านกันเรียบร้อยแล้วก็หวานเพิ่งได้อ่านเพิ่มเพราะว่าเมื่อ สองสาม วันก่อนก็เพิ่งจะได้ได้ตัวของนวนิยายมานะคะก็อ่านแล้วหวานคือมันไม่ใช่แนวเซียนเซียไงก็เลยไม่ได้สนใจที่จะอ่านเท่าไหร่แต่พอเราดูละครแล้วเออตอนเริ่มเรื่องมันก็ดูแล้วดีเนาะเป็นสร้างแรงบันดาลใจของผู้หญิงอะไรแบบนี้ก็เอามาอ่านซะหน่อยนะคะหวานว่าในช่วงเริ่มต้นของนิยายก็ค่อนข้างจะแบบโอ้โหยาวแบบแบบค่อนข้างจะเยินเยอะอ่ะคือบรรยายเยอะนะคะ <laughs> บรรยายในส่วนของเอ่อความความรุ่งเรืองของตระกูลหัวอะไรแบบนี้มาเยอะมากๆเลยนะคะกว่าจะเข้ากว่าจะสรุปเป็นไฮไลท์ได้นี่ก็นานอ่ะเออผ่านไปหลายบทกว่าจะได้ไฮไลท์สักประมาณเอ่อหนึ่งหน้า เอ สี่ อะไรประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่านะคะเอ่อในบทละครก็มีการเอ่อดัดแปลงมาให้มีความน่าตื่นเต้นเออก็สมควรแล้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นคนก็คงจะรู้สึกว่าเอ้ยหลับดีกว่าประมาณนี้นะ <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะในส่วนของนวนิยายต้นฉบับเนี่ยคือจักรพรรดิก็มีความระแวงแต่ว่าระแวงในส่วนของความเจริญเติบโตของตระกูลฮวานะคะตระกูลหัวนี่แหละเพราะว่าท่านปู่เนี่ยมีลูกศิษย์อยู่ทั่วอยู่ทั่วแคว้นเลยเพื่อนๆทั่วทั่วใต้หล้าแห่งแคว้นนี้เลยฮ่องเต้ก็เลยมีความระแวงมากเพื่อนๆอาจจะงงอีกว่าทำไมต้องมาระแวงมากกับกับขุนนางที่เป็นแบบหมุดบุญบุญแบบนี้นะคะก็คือบุญก็คือแนวของราชบัณฑิตอะไรประมาณนี้บัณฑิตนะคะก็คือว่าในตอนที่ฮ่องเต้องค์นี้นั่งบัลลังก์เนี่ยคือมันต้องฝ่าฟันมาโดยตลอดกับการเกิดการกบฏไม่ว่าจะเป็นกบฏจากตระกูลเสี่ยวซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์แบบราชวงศ์ก่อนนะคะราชวงศ์ก่อนก่อนที่จะมาถึงแซกู้อะไรแบบนี้แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตระกูลโจนะคะซึ่งเป็นตระกูลทางทางแม่ของพระเอกอีกนะคะคือมันมีกบฏมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็เป็นไปได้ว่าไม่แน่คือฮ่องเต้คิดเองประมาณว่าเมื่อทางด้านของตระกูลเนี่ยตระกูลฮวานะคะตระกูลหัวนี้มีความนิยมสูงๆเนี่ยก็อาจจะได้แบบคือได้รับความรักจากประชาชนแล้วก็มีแบบบัณฑิตนะคะซึ่งเป็นลูกศิษย์ก็เขียนหนังสือหนังหามาสรรเสริญตระกูลนี้สุดๆเลยนะคะก็เลยทำให้กลัวว่าเดี๋ยวบัลลังก์จะคืออิจฉาอะเดี๋ยวบัลลังก์จะจะหายไปแล้วก็แบบตัวเองอยากเป็นที่รักหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดียวของประชาชนอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยพยายามจะกำจัดไปนะคะส่วนในเวอร์ชันละครนะคะตอนเปิดเรื่องนั้นก็คือให้ท่านปู่ออกมาพูดแบบนั้นแล้วก็ไม่ถูกหูของเอ่อฮ่องเต้เลยนะคะซึ่งก็เป็นการรวบรัดตัดตอนชุบเลยจริงๆแล้วโอ้โหค่ะบรรยายไว้หลายบทเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวความดีงามของของตระกูลนางเอกนะคะคือบรรยายไว้เยอะจนกระทั่งจักรพรรดิเองก็เอาไว้ไม่ได้เช่นเดียวกันเกิดความอิจฉานั่นเองคือมันมันไม่ใช่เฉพาะท่านปู่นั้นออกไปพูดประมาณว่าไม่เห็นด้วยกับไอ้สัตตดาราที่ก่อความวุ่นวายยุ่งยากสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนคือมันไม่ใช่แค่มีแค่ตรงนั้นนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เนาะมันเหมือนกับว่าถ้าละครมันไม่ perfect นะจุดนี้มันก็ทำให้ให้เราเห็นถึงความเอาแต่ใจแล้วก็ความความคิดน่ะของฮ่องเต้ในลักษณะที่เป็นอันธพาลแบบนี้กับขุนนางดีๆอย่างอย่างตระกูลของนางเอกนะคะอ่ะมันก็ให้ให้คนละรสชาติอ่ะนะจุดนี้นะคะส่วนจุดต่อมานะคะนั่นก็คือทางด้านของตอนถูกลิบลิบซับนะคะในเวอร์ชันละครนั้นนะคนคนในบ้านเนี่ยสามารถจะเอาเครื่องประดับออกมาแล้วก็บนหัวก็ยังเสียบโน่นนี่ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยการยึดทรัพย์ในนวนิยายต้นฉบับคือยึดจริงๆค่ะต้องแอบซ่อนมานะคะต้องห่อต้องพกมาไม่มีแบบว่าออกมาจากบ้านโดยที่ปิ่นยังเสียบอยู่บนหัวไม่มีค่ะต้องต้องเครื่องประดับเนี่ยเอาออกหมดแล้วทั้งตัวแล้วก็ต้องแบบซ่อนมาอย่างดีนะคะเพื่อจะปกปิดซ่อนเร้นไม่ให้ใครเห็นว่ามีมีเงินแล้วก็มีทองแล้วก็มีเครื่องประดับเนี่ยออกมานะคะแต่ว่าในละครอาจจะลืมไป อาจจะลืมไปนะคะเหล่าฮูหยินทั้งหลายโอ้โหค่ะยังเสียบยังใส่กันเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปิ่นเป็นสร้อยนะคะเป็นแหวนใส่มากันเต็มเลยจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะในในนิยายก็คือเอาออกหมดนะคะต้องแอบเอามาเท่านั้นค่ะมาที่ในส่วนของเอ่อตัวละครกันบ้างนะคะอย่างนางเอกของพวกเรานี่ก็คือในเวอร์ชันละครนะคะก็คือเป็นเป็นคนในในเนี้ยในสมัยนี้เลยแล้วก็มีความเอ่อความเก่งความเขาเรียกอะไรความนิ้วทองทำอะไรก็สำเร็จไปหมด <laughs> เพราะว่าได้ท่านปู่สอนมานะคะแต่จริงๆแล้วนะคะจริงๆแล้วในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยนางเอกของพวกเรานั้นเดินทางข้ามมิติกาลเวลามานะคะคือเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็เป็นคนที่เก่งเรื่องการค้าขายอยู่แล้วในในอีกมิติหนึ่งจากนั้นก็ข้ามกาลเวลามาที่จีนแบบจีนโบราณณจุดนี้นะคะดังนั้นนางเอกของพวกเราเลยมีความมั่นใจมีหัวสมัยใหม่นะคะแล้วก็เป็นเป็นผู้หญิงที่แตกต่างกับผู้หญิงคนอื่นในยุคสมัยที่เป็นจีนโบราณนะณจุดที่ครอบครัวตระกูลหัวอยู่นะตรงนี้นะคะก็ณจุดนี้เข้าใจได้เนาะเพราะว่าที่จีนเขาก็ไม่อยากจะให้ทำเรื่องราวของการข้ามเวลาเดี๋ยวคนจะไปฆ่าตัวตายหมดเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตายจากจุดนี้แล้วจะไปฟื้นคืนชีพในอีกมิติหนึ่งในอีกโลกใหม่อะไรประมาณนี้อ่ะก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะแต่ว่ามันก็จะมีความเว่อร์อยู่นะคะทุกคนอาจจะเอ๊ะโอ้โหนางเอกทำไมทำไมแบบสำเร็จไปทุกอย่างเลยทำอันนี้ก็เปี้ยงทำอันนั้นก็ปังนะคะแต่จริงแล้ว <laughs> แต่จริงแล้วมีประสบการณ์มาตั้งแต่ที่ชีวิตก่อนชีวิตก่อนที่อยู่ในอีกในอีกเอ่อโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งนะคะแล้วก็แน่นอนว่านะคะบทของเอ่อเสาเหยานะคะก็มีการเปลี่ยนไปสุดๆเลยนะคะก็อย่างที่หวานเคยสปอยไปว่าในนวนิยายต้นฉบับนั้นนะคะเสาเหยานั้นจะเป็นอ่าจะเป็นตัวละครที่แบบจิตใจดีมากๆคือเป็นนางเอกเป็นนางรองนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีมีแผลเป็นที่ใบหน้านะคะเพราะเกิดจากการที่ไฟไหม้ณจุดนั้นน่ะก็อยู่กับท่านแม่ไงวันนั้นนะคะอยู่กับพระชายาหลิงอ่องแล้วก็ดีที่รอดชีวิตนะคะแต่ว่าก็มีแผลเป็นบนใบหน้าแต่ว่าได้คนรักที่ดีมากๆเลยนะคะส่วนในเรื่องนะคะในเรื่องละครให้เป็นเด็กออทิสติกซึ่งมีความสามารถในเรื่องของแพทยศาสตร์มีเรื่องของสมุนไพรอะไรแบบนี้รู้แล้วก็มีความเป็นอัจฉริยะนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ต้องดูไปเรื่อยๆเนาะว่าจะยังไงอยู่เพราะว่าในส่วนของต้นฉบับนั้นก็แต่งงานกับคุณชายเล็กนะคะของเอ่อลูกชายคนสุดท้องของตระกูลเซินนะคะแล้วก็มีความรักที่ดีงามก็ณจุดนั้นคือคือฐานะตระกูลกู้ด้วยมีความสูงส่งอยู่แล้วนะคะตระกูลเซินก็ไม่ได้รังเกียจถึงแม้ว่าทางด้านเสาเหยานั้นจะมีแผลเป็นที่ใบหน้าแต่มันก็จะค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าก็มีวิวัฒนาการของยาสมุนไพรอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ยังคงมีรอยแผลเป็นอยู่นั่นเองก็เหมือนกับเหมือนกับแบบเออถ้ารักกันนะคะก็ได้สามารถที่จะมองข้ามไอ้สิ่งเหล่านี้ไปได้ซึ่งคำว่า รอยแผลเป็นบนใบหน้าเนาะสำหรับทั้งหญิงทั้งชายในในจีนสมัยก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า ในเวอร์ชั่นละครนี้นะคะก็ทางด้านสาวเหยาเป็นออทิสติกเนาะตระกูลเซินนั้นก็คงจะมองในแง่ของความเป็นเด็กอัจฉริยะหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามเธอก็มีคู่ของเธอแหละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวังว่าหลายๆท่านคงจะได้ไอเดียนะคะก็ถือว่าฟังไปเพลินๆละกันเพราะว่าในนิยายต้นฉบับมันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างไปจากในละครนะคะเราก็ฟังไปเพลินๆนะคะรู้ไว้ใช่ว่าค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ